กระทรวงคมนาคมก็เตรียมที่จะนำร่องใช้งานรถเมล์ไฟฟ้า 200-300 คันภายในปีนี้นะคะ พร้อมกับเร่งรัดขสมก.ให้มีการจัดทำ TOR รถเมล์ NGV 489 คัน พร้อมกำชับ อย่าให้เกิดปัญหาซ้ำรอยเดิมค่ะ โดยคาดว่าทั้งรถเมล์ไฟฟ้าและรถเมล์ NGV นั้นจะสามารถจัดซื้อได้ภายในปีนี้ค่ะ นายออมสินชีวพฤกษ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมทดลองนั่งรถเมล์ไฟฟ้าคันแรกที่ประกอบขึ้นในประเทศไทย และตรวจสอบรายละเอียดตัวรถโดยได้สั่งการให้คณะกรรมการองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมก.พิจารณาความคุ้มค่าในการใช้งานรถเมล์ไฟฟ้า ก่อนจะจัดหารถเมล์ประเภทนี้มาใช้ในช่วงแรก 200-300 คัน โดยให้พิจารณาว่าจะเช่าหรือซื้อขาด ขณะเดียวกันขอให้ขสมก.เร่งจัดทำกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างรถเมล์ NGV 489 คันใหม่ หลังการประมูลก่อนหน้านี้ล่มไปจากปัญหาฟ้องร้องถึงความไม่โปร่งใส โดยขอให้ขสมก.ปิดช่องโหว่ปัญหาที่เคยเกิดขึ้น และให้เร่งนำเสนอคณะกรรมการขสมก.โดยเร็ว เบื้องต้นคาดว่าทั้งรถเมล์ไฟฟ้าและรถเมล์ NGV จะจัดซื้อได้ภายในปีนี้
ฟ้าเนี่ยรถเมล์ไฟฟ้านี่ก็อาจจะ ทดลองจัดซื้อมาใช้ให้บริการก่อนเนี่ยประมาณ 200-300 คัน มันมีสองวิธีคือหนึ่งเช่ามานะครับสองก็คือซื้อขาดมาเลยก็ให้เปรียบเทียบมาขึ้นมาโดยรวมว่าสรุปแล้วเนี่ยวิธีการเช่า ใช้กับการซื้อขาดมาเนี่ยอันไหนมันกันมันก็มีข้อทั้งข้อดีข้อเสียการเช่ามาก็ดีเราไม่ต้องไปดูแลในเรื่องของการบำรุงรักษาเพราะการเช่านี้เราก็จะให้เหมือนเช่ารถธรรมดาเวลารถเสียรถอะไรพวกนี้ก็ส่งไปให้บริษัทที่ให้เช่าเนี่ยเขาซ่อมแล้วเขาก็ต้องสำรองรถไว้จำนวนหนึ่งด้วย
ซึ่งรถเมล์ไฟฟ้าคันนี้นะคะใช้ชิ้นส่วนนำเข้าจากประเทศจีนนะคะประกอบตัวรถโดยบริษัทล็อกเล่ซึ่งเป็นรถเมล์ชานต่ำแบบยืดหยุ่นนะคะสามารถปรับลดระดับความสูงต่ำของชานรถ เพื่อใช้รับส่งผู้พิการได้ด้วยนะคะภายในรถมีสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งสัญญาณ Wi-Fi ดิจิตอลทีวีกล้องวงจรปิด มีสมรรถนะวิ่งได้ไกล 250 กิโลเมตรทำความเร็วสูงสุดได้ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้ระยะเวลาในการชาร์จแบตเตอรี่ 4-5 ชั่วโมงนั่นเอง ราคารถเมล์ไฟฟ้าอยู่ที่ประมาณ 12-13 ล้านบาท แต่หากรวมภาษีจะอยู่ที่ 16-17 ล้านบาท ซึ่งก็ใกล้เคียงกับราคารถเมล์ไฟฟ้าที่นำเข้ามาทดลองวิ่งก่อนหน้านี้นะคะที่ 15 ล้านบาท แต่หากยกเว้นภาษีนำเข้าก็จะอยู่ที่ 12-13 ล้านบาทนั่นเองค่ะ
หากเทียบราคารถเมล์ไฟฟ้ากับรถเมล์ NGV ที่เคยผ่านกระบวนการจัดซื้อจัดจ้าง 489 คัน ถือว่ารถเมล์ไฟฟ้าราคาจะสูงกว่านะคะ เพราะว่ารถเมล์ NGV นั้นจะอยู่คันละ 3,500,000 บาท แต่หากเทียบในระยะยาวแล้วรถเมล์ไฟฟ้าจะคุ้มค่ากว่าค่ะ